เจ้าช่างทุกคนกันด้วย ผมมาเล่นเกมที่ชื่อว่า ฉันอยากดูผี เริ่มเกมกันเลย อะไรนะ ฉันอยากดูผี คนดูผี โอ้ย ก็กูก็ไป เดี๋ยว ผมคิดว่าคนที่อยู่ในนี้น่าจะตายไปนานแล้ว อะไรอะ อะไรอะ เออตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรอะ ฉันคือผี ไม่ใช่ อะไรวะ โอเคกูลงไปข้างล่างดีกว่า เอาไอ้นี่มาทำไมวะ เฮ้ย รถนิสสัน ผมคิดว่าตรงหน้าต่างน่าจะแปลกมากๆอะ ไปทางขวาดูก่อน ตรงนี้มันมีอะไรบ้าง กลับบ้านดีกว่า เสียงตัวอะไรอะ เสียงตัว ไม่ใช่ เสียงตัวอะไรก็ไม่รู้ ตามไปด้วยรถมิสัน ว้าวในทางนี้มันมีอะไรบ้าง เฮ้ย ใครอะ อู้ โอ้ ถ่ายรูป เฮ้ยเจ๊ <laughs> นี่ นี่เร็ว โอ้ มาตามมาหลัง เออ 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 เดี๋ยวใช้ทางลัดเลย เซฟครั้งที่แล้วไม่ได้อัดคลิป เดี๋ยวมีอะไรบ้าง เดินไปตรงนั้นหาแม่มึงเลย โอเคเข้าบ้าน มึงมาอีกเกม ทำมาทำไม โอ้กูอาบน้ำดีกว่า เออ โอ้ โอ้ ก็สงสัยชั้นสองก็จะเป็นยังไง กูตาย เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ กูเอาเย้ ไปโรงพยาบาลไปหาลานี่ เอาโทรศัพท์กูไปด้วยเอ้ยคืนกูก่อน เออในนี้มันมีอะไร ก็ คราวนี้จะเหมือนเดิมไหม เฮ้ย เฮ้ย
เราทั้งซุปเปอร์
โอ้ยวะ
กว่าใคร ทั้งทารุณและพองใจสันดานใครมันคิด ไอ้มดแดงแรงฤทธิ์ไรตั้งติดต้อง
ไอ้มดแดง
ไป ซุปเปอร์
โอ้ แอบ้าน
ไรเดอร์
จบ
คาเมนไรเดอร์คาเมนไรเดอร์ไรเดอร์
ก็ขอเป็นการจบคลิปแค่นี้ บ๊ายบาย